โอเคผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์เกมมิ่งทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่แล้ว เค เจ KuJIN นั่นเองวันนี้พี่ก็มากับ กิจกรรมปืนเก่าเหล้าใหม่นั่นเองนะครับผมทางด้านของปืน เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมก็แต่ก่อนไปรับชมคลิปฝากน้องๆกันกดไลค์กด
Okay.
sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนั่นเองโอเคมา นี่นะผมจะเป็นทางด้านของตู้ ปืนอัพเวล เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะผมนี่
Okay.
ซึ่งพี่ก็มีแล้วนะครับผม skin เอ็ม พี ไฟว์ แต่ของพี่มันก็อยู่แค่เลเวลสามเองนะครับอืม ซึ่งพี่ยังไม่ได้อัพไปถึงถึง max ทีนะครับผม กิจกรรมก็ตามกฎเหมือนเคยนะผมสุ่มครั้งแรกจะเป็น เก้า ยี่สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า และสี่เก้าเก้า นั่นเอง เดี๋ยวพี่จะ สรุปราคาไว้ให้นะครับผมว่าทั้งหมดมัน ใช้กี่เพชรและเติมกี่บาทนั่นเอง กิจกรรมก็เหมือนเคยนะผมเลือกสองสิ่งที่ น้องๆไม่ต้องการออกนั่นเองนะครับอืมพี่ก็จะเลือกเป็น อาหารสัตว์แล้วก็ อ่า airbot ละกันนะครับผม มา ครั้งแรกนะผมเก้าเพชร พี่อยากได้ปืนเนี้ยมันเป็น ปืนพกสายลูด ซึ่งพี่ยังไม่มีนะครับผม skin นี้อืม ค่าสถานะปืนก็จะเป็นทางด้านของ damage หนึ่งลดอัตราการ reload แล้วก็แม่นยำสองนั่นเองนะครับอืม ส่วนตัวพี่พี่ว่ามัน มันลบ อ่า reload อ่ะมัน มันก็ใช้ได้อยู่นะเออ <laughs> แล้วก็นี่นะผมสำหรับน้องคนไหนยังไม่มีก็อย่าลืมเข้ามา สุ่มกันได้นะผมมาพี่จะสุ่มให้ดูนะครับผมครั้งแรกจะออกเป็นอะไร ทั้งหมดแบบนี้มันต้อง skin ปืนแล้วปะ โอ้โห เศษผลึกคริสตัลโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมมาครั้งที่สอง เฮ้ย โอ้โห ถ้าได้ซ้ำนี่คือฮามากเลยนะ <laughs> ครั้งต่อไปก็จะเป็นสี่เก้านะผม ซึ่งพี่จะไม่ส่งแล้วเพราะว่าพี่ก็มีแล้วนะครับผม และ อันนี้นะผมมาพี่สุ่มให้ สองใบ ออก skin ปืนสักบอกหนึ่ง อือหือ ออกจริงนะครับแต่ว่า ออกเช่านะอือ สีม่วงโอ้โห มาอีกใบหนึ่ง เอ้ยเอา มีแล้วนี่หว่าเออ เลยจะเชื่อเลยฮะเออ <laughs> เกลือจัด นี่นะผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมโอเค ท่าทางก็ หล่อตึงเอ้ย ท่าทางเท่นะพี่ว่าเอ อยากได้เออแต่ก็มันก็ต้อง อ่าสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ ไม่มีงบเยอะเท่าไหร่นั่นเอง
Okay.
ซึ่งปืนไหนที่พี่ อัพได้พี่ก็จะอัพไปเรื่อยๆอืม อาจจะช้าหน่อยแต่พี่ว่า อัพเคลียร์เวลสี่มันก็ คุ้มแล้วนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่างบน้อยเหมือนหรือว่าเหมือนกับพี่อะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งพี่ก็สะสมทุกปืนแต่ล่าสุดปืน เอ เอ็น ก็ ยังไม่ออกนะครับผม <laughs> สงสัยต้องรอสิ้นเดือนนะเออ ก็สำหรับตู้ เอ็ม พี ไฟว์ เหลืออีก เก้า วันนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้สำหรับน้องคนไหนไม่มีพี่ขอแนะนำนะครับผมสกินนี้มันเป็นสกินที่คุ้มมากนะครับผมจะเป็นทางด้านของท่าทาง และ เอฟเฟกต์ หรือว่าน้องคนไหนใช้สกินอะไรอยู่ก็อย่าลืม คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะผมเดี๋ยวพี่จะ ไปเช็คดูนะผมว่าสกินที่น้องๆใช้มันดีหรือเปล่านั่นเองนะผมหรือว่าใครที่แบบใช้สกินเดียวกับพี่ก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะครับผม เนี่ยอัพให้เป็นเวลสี่มันก็ คุ้มแล้วนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็น ท่าทางของเวลห้านั่นเอง และเวลหกจะเป็นโมเดลใหม่ และที่สำคัญคือปลดล็อก ability นะผมจะเป็นทางด้านของ การสร้างความเสียหายด้วยปืนนี้จะฟื้นฟู อี พี นั่นเองครับผม ก็คือถ้าน้องๆใช้ปืนนี้ในการยิงนะครับผมมันจะ ฟื้นฟู อี พี ให้นะผม และนี่มันจะเป็นท่าทางของเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับผมนี้ หลีท่อหล่อเท่เลยนะครับผม และโมเดลใหม่ด้วยนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนสังเกตมันจะเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์มีขนนกอะไรแบบเนี้ย ที่ท้ายปืนนั่นเองนะครับอืม โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าสกิน เอ็ม พี ไฟว์ Up Well นั่นเอง ก็สำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีสกินใช้นะผมก็พี่ขอแนะนำสกินอันนี้เลยนะผมก็คุ้มค่ามาก มันก็ถือว่าเป็นสกิน อ่าที่แบบว่าดีอยู่สกินหนึ่งนะผม และที่สำคัญก็คือ มันจะมีท่าทางให้น้องๆนั่นเองนะผมก็ คุ้มค่ามากนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ต้อง ขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย